สวัสดีครับผม josave TV อยู่กับ Counter Strike สอง Strike นี้ ใช่แหละ Strike ใช่ หรือ ซี เอช สอง โอ้โห ยิงเข้านัดเดียวนะ ยิงเข้านัดเดียว อีกคนหนึ่ง เอ เอฟ เค แน่นอนเลย เยี่ยม เยี่ยมไปเลย
Move it, move it. I'm throwing a grenade. Smoke. I'm throwing a flashbang. Flashbang.
ช่วยเพื่อนไม่ทันนะ ฮึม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 ตื้อตื้อตื้อ
Go, go, go!
อืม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 
Throwing a grenade! Grenade! Throwing a flashbang!
Terrorists win.
Woohoo! Run, little girls, run!
อืม ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว <coughs> เพื่อนเทพเพื่อนเก่ง หกอืม ผมตัวเดียว
It is time now, my brother. Flashbang!
ไฟสีแดงลูกเบลเลอร์
I'm planting the bomb.
ที่ยิงเข้าหัวสุดยอดเลย ลูกสองร้อยเมตร ลูกสองร้อยเมตร สุดยอด แต่ปืนนี้รู้สึกผมไม่ค่อยดีเลย
Forward! Flashbang out. Throwing a flashbang! Smoke!
เออ
Smoke! Burn!
ยุงบินเข้ามา พร้อมจะดูดเลือดเราเต็มที่และเต็มสูบ
Molotov!
Grenade out. This is a great time. I'm in position.
เอาจริงนะ ถ้าพูดถึง วันนี้มือผมไม่ขึ้น แล้วผมก็เล่นแบบ เออเออเบอเบอบื้อบื้อ
I'm throwing a flashbang. Flashbang.
ผมเล่นเออเล่นบื้อ
I fear no man.
ยังได้ช่วยเหลืออีกเหรอ มัน damage ก็ไม่ได้ทำอะไรกันเยอะนะ
Let's go. Throwing a flashbang.
คืออะไร
I'm planting.
ทำไม คืออะไร แล้วอันนี้ snipe อะไร snipe ดำเหรอ เหมือนไอเคดำอะ
Remember, follow the plan. I throw the flashbang. Grenade! Flashbang! Flashbang out.
หมอบไม่พ้นนะ ระแวงหลังก็ระแวงนะ ตกลงไปแอะ ตุยกันหมดทุกคน แต่ผมตุยมากที่สุด เพราะผมวิ่งไปตุยอยู่คนเดียว อัตราการยิงศีรษะศูนย์
Let's go, let's go.
เออ เหม่อลอยอีกแล้ว พอคิดถึงคลิปเก่าๆนะ ชอบเหม่อลอย คิดอะไรไปเรื่อย ก็ไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไร สมาธิ สมาธิให้อยู่เกมกันสิ
Smoke. Throwing a grenade. I'm throwing smoke. Throwing a flashbang.
สุดยอด
Come on, come on, let's go.
ยังไม่ทันได้เล่นเลย
I'm throwing fire. Activating the bomb.
คิดว่าแบบโอ้โหเปิดโปรแล้วอะไรเงี้ยนะ โอ้โห
It is going to explode. We cannot be killed.
เดินไปก็เจอแต่ตัวก๊อตๆเขามีฮาคิสังเกตกันเนี่ย ผมไม่มี ผมเป็นแค่ คนที่ไม่มีฮาคิอะไรเลย เนี่ย ผมเจอแมวเคแบบเก็บอีกแล้ว
Grenade! Throwing a flashbang.
แมวเคบับ
I'm planting.
เรียกว่าแมวทาโก้ดีกว่านะ มันมันคือทาโก้ มันไม่ใช่เคบับ ทาโก้ หรือทาโก้ น่าจะทาโก้นั่นแหละ ไม่ใช่ทาโก้หรอก ทาโก้
Let's go. Flashbang out.
เจอสไนเก็บอีกแล้ว
I planted the bomb.
อ่า เอาคือ <laughs> คือ
Let's go earn our pay.
ฝั่งนู้นเขายอมแพ้แล้วอะ
Are we rushing in, or are we going sneaky beaky like?
เฉือนไปหนึ่งตี โอเค โอเค ไม่เกินยี่สิบทีเราก็ไม่ตัดนะ
Let's go, everyone!
Grenade out.
เจอแมวเคบับ มันแพ้ทางแมวเคบับ แพ้ทางแมวเคบับได้ยังไง
Let's show them who we are.
ปิดมิดเลยอะ อือหือ เนี่ย ผมโดนแมวเคบับ แพ้ทางแมวเคบับ ทาโก้ดิ เออ เคบับบายครับ โอ้ย ปวดหัวกับตัวเอง บ้า คนบ้าอย่าไปใส่ใจฮะ ยี่สิบนาที ตีไป ยี่สิบเอ็ดนาที ยี่สิบสองไป
We took the piss out of them. Aye, we gave them a tanning.
มัจจุราชปืนไว ข้าเป็นคนแรกมากที่สุดสา เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย